อ๋อวันนี้วันเกิดพี่
เป่าเค้กให้พี่หน่อยวันเกิดพี่
เออ
ใช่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 
เออตลกตลก เกมพลิกเลยน้องๆวันนี้มันเกิดพี่เป่าเค้ก
เออเกมพลิก ใช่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 
ไหนๆก็ไหนๆการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ก็จุจบสิ้นด้วย
พี่ขอ พี่ขอกินหน่อย
พี่แล้ว เค้กก่อนดิ
มันมาด้วยกันดิ
แล้วพี่ต้องแอบเค้กพี่ก่อนเดี๋ยวเขาไม่เห็น
มาด้วยกันหันหลัง เป๊กมาเลยมาด้วยกัน
หมดกันการเซอร์ไพรส์
เอากลับไปเข้าไปก่อน
ได้เหรอ
ยังไม่ต้องร้องเพลงใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราทำไมมุกแบบแบบนี้หมดเลยวะ
โดนสองรอบสไปไปแล้วสไปกลับ
เดี๋ยว
อ้าวพี่อีทพูดยังไงพูดยังไงบอกมาดิอ่ะ
เอาแล้ว ที่คุยเมื่อกี้ว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันวันเกิดใคร
อย่าขำอย่าขำ
วันเกิดพี่เอาเลย
ไม่เกิดพี่เป่าเค้กกันหน่อย
เฮ้ยพูดชัดชัดช้าช้า
พี่อีท
ไม่
ชัดชัด
ไม่ดับ
ดับแล้วเนี่ย
ดับไปแล้วพี่เบส
โอ้
ไม่ไม่
ก็บอกว่าวันนี้วันเกิดพี่อีทนะอวยพรให้พี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่อีท
ย
เออ
เออ
พี่ด้วย
แล้วเปิดมาเจอ
ไม่เมื่อกี้คือพี่เซอร์ไพรส์ใช่ป่ะกำลังจะขึ้นมาเซอร์ไพรส์แต่ว่าพี่อีทเปิดลิฟต์มาอ้าวเชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนแอร์ว่ะพี่อีท
แล้วพอเสร็จแผนนี้แล้วกันไม่งั้นมาปุ๊บเราบอกวันเกิดพี่เปิดมา
โทษโทษ
มันไม่ได้อ่ะ
ปุ๊บอ้าววินก็ยืน
พี่อีทมาโดนแอร์พี่ถอยไปหน่อย
อะไรกันเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยเซอร์ไพรส์ขนาดนี้ต้องแล้วล่ะ
ไม่มีความเซอร์ไพรส์ใดๆทั้งสิ้นในวันนี้ อุ้ยเสียงขอโทษนะครับขอโทษครับ
เออบอกว่า
อ่ะแต่พี่ต้องถือมาไหม
วันนี้วันเกิด
โอ้โหเทคสองเหรอ
ไม่ต้องแล้วไม่ทันแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะมาเร็ว
อ้าวแต่พูดชัดๆชัดๆอ่ะ
ตกใจหน่อยนี่
เอาวันนี้วันเกิดพี่
อวยพรให้พี่เหรอ
ขอคลิปด้วยขอ ขอคลิปขอคลิป
ขอคลิปเหรอครับ
เออขอคลิป
Happy Birthday นะครับพี่ขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็อยู่ดูแล
ยาวยาวยาวไป
เอ่อยาวไปเหรอ เอออยู่ดูแลพี่เป๊กพี่ไบร์ทและวินนานๆนะครับ
เอาเราพูดได้พูดได้จบเลย
ไปหาพี่ไม้
ทุกคนอ่ะไปหาพี่ไบร์ทต่อ
วินถือ
ยังอวยพรไม่จบเลย
ไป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 
วินถือวินถือ
ตลกจะเป็นจริง
ไปไปอยู่ไหนอะ
ไปเร็ว
อะไรอะไรกัน
เอาดีเลยมั้ง งง งงว่างงว่าผมก็งง พี่บอกให้ผมถือไว้พี่อวยพรพี่
พี่ก้องสวัสดีครับ
เอาไปยังผู้ใหญ่เออ อวยพรพี่อีกที
อ่ะเอาเค้กกัน
อ่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง
โอเค เอาไปมาเดินมาเลยถามก่อน
อ่ะนะดูแลคนอื่นมากมายแล้วดูแลตัวเองนะพี่นะดูแลตัวเองบ้างนะ
อ่ะ
อ่ะเอาเค้ก
เออไม่ได้วันเกิด พี่สิ
อ่ะดูอ่ะ
พอแล้วนะ
Happy birthday
Happy birthday to you
เรียบร้อย เฮ้ยไม่ดับ
เรียบร้อยแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
ได้ได้แล้ว
เดี๋ยวไม่
เอาให้ไม่หันมาก่อน
กัน
ขอให้อายุยืนเป็นร้อยปีครับผม
โอ้โห
โอ้โห
เปลี่ยนไม่พอ
เขียนรู้แล้วว่ามึงเนี่ย
พี่
เปลี่ยนไม่พอ
ยังไงสุดยอดนี่คือ งานศิลปะ